มาจะบูน มาจะบูน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นลูก
นี่อะไร
อันนี้ตะเกียง
อันนี้อะไร
ตะเกียงมันมีเทียนด้วยข้างในมันเป็นเทียน
เอาบอล
หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้เดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันตกแตก นี่ไงนี่แรดนี่แรด เห็นแรดไหม
เจ็ด
เห็นแรดไหม
นี่อะไร
ตะเกียง
นี่อะไร
ตะเกียง
อะไรเหมือนกัน
เหมือนกันเลยแต่ว่ามันอันเล็ก
นี่อะไร
จักรยานอ๋อไหนไหนไหนลูก อ๋อนั่นแหละน้ำพุลูกน้ำพุ
น้ำพุ
น้ำพุ
น้ำพุ น้ำพุถอดอัน ฟ้าน้ำพุไม่ถอดอัน
ใช่แล้ว
น้ำพุมันล้นเลย ฟ้า
ใช่แล้วใช่แล้วน้ำพุมันล้นเลย
มันล้นเลย
น้ำพุมันล้นเลย
มันไม่มีฝา มันล้นเลยมันเต็มปุ๊
มันเต็มปุ๊เลย
มันเต็มปุ๊